อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ เก้าสิบเอ็ด ปล้นชิงให้ถึงที่สุด โครม ผืนดินสั่นสะเทือน สองคนใต้ฝ่าเท้าสือห้าวดิ้นพล่าน ยามขยับฝ่ามือพื้นดินก็แตกแยกก้อนหินแตกละเอียดราวกับสัตว์ดึกดำบรรพ์สองตัวกำลังคลุ้มคลั่ง ปรารถนาจะลุกขึ้นด้วยพละกำลังมหาศาล เสียงดังปัง เจ้าตัวเล็กกระทืบเท้าลงบนแผ่นหลังของพวกเขาสองที สองคนนี้ร้องโอดครวญเสียงทุ้มต่ำ เลือดไหลออกจากมุมปากหมอบอยู่กับพื้นอย่างโรย แรงยากจะขยับเขยื้อน ทั้งผืนป่าเงียบสงัดไม่ต้องพิสูจน์อะไร เพียงท่วงท่าเมื่อคนเหล่านี้ปรากฏตัวขึ้นก็รู้ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลใหญ่ ต้องเป็นผู้อาวุโสแห่งชนเผ่าใหญ่ใดๆเป็นแน่แท้ ทว่าตอนนี้กลับถูกเจ้าตัวเล็กใช้สองขาถีบจนคว่ำย่ำไว้ใต้ฝ่าเท้า นี่มันน่าตื่นตะลึงจนอ้าปากค้าง เด็กที่มองดูซื่อบื้อแต่กลับแข็งแกร่งถึงเพียงนี้เชียวหรือ ช่างน่าตกใจเสียจริง ผู้สามารถทำลายสถิติย่อมมีจุดเด่นของตน แม้จะเป็นเพียงเด็กก็มิควรตัดสินตามกฎธรรมชาติ เช่นนี้ กลุ่มคนอุทานด้วยความตกใจ โดยเฉพาะอาคอนผู้เฒ่าวิหกและลุงแผ่นหยกกลมจ้องจนลูกตาจะถลน เจ้าเด็กขนที่เถียงพวกเขาชอดชอดเมื่อครู่ยิ่งใหญ่เพียงนี้เชียวหรือ มองพลาดไปอย่างแท้จริง พวกเขารู้สึกมาโดยตลอดว่าเรื่องราวไม่ชอบมาพากล มักจะทำเรื่องที่ทำให้หมดคำจะเอ่ย เมื่อครู่ยังกังวลใจแทนเขาเกรงว่าเขาจะถูกช่วงชิงเอากระดูกอักขระไปมีอันตรายถึงชีวิต ทว่าตอนนี้มองดูแล้วมิใช่เรื่องใหญ่อันใด เจ้าเด็กคนนี้เก่งกาจเพียงนี้ถึงว่าเมื่อได้ยินว่าจะมีคนช่วงชิงของของเขากลับเผยแววตามีเลศใน นั่นคือการทักทายคนประเภทเดียวกันหรือ เห็นได้ชัดว่าเป็นการคาดหวังและรอคอย ช่างไร้คุณธรรมเสียจริง เจ้าหนูกรุณาปล่อยพวกเขาทั้งสองด้วย ฝั่งตรงข้ามกลุ่มคนมีสีหน้าบูดเบี้ยว พวกเขาเป็นตระกูลใหญ่ที่รุ่งโรจน์เพียงใด ผู้อาวุโสทั้งสองกลับถูกเจ้าเด็กหัวขนคนหนึ่งฟาดจนคว่ำย่ำอยู่ใต้ฝ่าเท้า หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปยังมีเกียรติอันใดอยู่อีก โชคดีเพียงอย่างเดียวคือนี่เป็นโลกแห่งความว่างเปล่า พวกเขาซ่อนเร้นสถานะและตัวตนที่แท้จริงไว้ มิเช่นนั้นคงเป็นเรื่องน่าขันในวงการชนเผ่าใหญ่ ไม่ปล่อย เสี่ยวสือห้าวน้ำเสียงเด็ดขาด มีเพียงสองตัวอักษร กลุ่มคนฝั่งตรงข้ามมีแววตาน่ากลัว มองเขาอย่างเย็นเยือก เป็นแค่เด็กคนหนึ่งอาจหาญท้าทายอานุภาพของชนเผ่าใหญ่ของพวกเขาหรือสมควรกำราบทันที ลูกเอ๋ยรามือเถิดข้าจะให้พวกเขาชดใช้แก่เจ้า ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งกล่าวหมายใช้คำพูดควบคุมเขาไว้ พวกท่านไม่เพียงอยากช่วงชิงกระดูกล้ำค่าในมือของข้า อีกทั้งจะสังหารข้า สุดท้ายก็กล่าวถ้อยคำดั่งไล้น้ำหมึกผ่านเบาๆ เช่นนี้ก็จบเรื่องหรือ เจ้าตัวเล็กสงบมาก คนทั้งสองที่ถูกเจ้าตัวเล็กเหยียบอยู่ใต้ฝ่าเท้า มีอำนาจเทียบผู้นำสามคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมิได้ สามารถเห็นได้จากพฤติการการบำเพ็ญ เมื่อครู่คนเหล่านี้ต่างประสบกับการโจมตีในเวลาเดียวกัน มีเพียงพวกเขาสองคนที่ถูกฟาดจนคว่ำเท่านั้น แม้จะเป็นเช่นนี้ ฐานันดรและสถานะของทั้งสองก็สูงส่งมาก ความน่าเกรงขามท่วมทันท้องฟ้า ในกลุ่มคนเหล่านี้พวกเขาเพียงมีศักดิ์ต่ำกว่าชายวัยกลางคนสามคนนั้น ปกติเมื่อเขาบันดาลโทสะ ชนเผ่าใหญ่ที่มีประชากรนับร้อยล้านมากมาย หรือมีไพร่ฟ้าจำนวนมาก เหลือคณานับล้วนสั่นสะเทือน ทว่าตอนนี้กลับถูกเด็กหัวขนคนหนึ่งย่ำไว้ใต้ฝ่าเท้า เจ้าจะทำอะไร ชายวัยกลางคนฝั่งตรงข้ามถามขึ้น ดวงตากระพริบ อักขระไหลเวียนตะวันจันทราปรากฏขึ้น มีกลิ่นอายน่าสะพรึงกลัวอย่างหนึ่ง ทำให้ผู้คนสะท้านไปถึงทรวงใน ข้าต้องการการชดใช้เอาเคล็ดวิชาแห่งชนเผ่ามาแลกเปลี่ยนเสีย เจ้าตัวเล็กเอ่ยอย่างละโมบ ฝูงชนส่งเสียงเซ็งแซ่ไม่ว่าจะชนเผ่าใหญ่ใดๆก็ตาม สิ่งของที่ล้ำค่ามากที่สุดคือ เคล็ดวิชาล้ำค่าแห่งชนเผ่า มันเป็นรากฐานการดำรงชีวิตและความรุ่งโรจน์ ในความเป็นจริง เคล็ดวิชาล้ำค่ามีน้อย แม้เป็นชนเผ่าใหญ่ที่มีประชากรนับร้อยล้านนับพันล้านก็มีเคล็ดวิชาล้ำค่ายิ่งใหญ่เพียงหนึ่งเท่านั้น นอกนั้นก็เป็นจิตสัมผัสเล็กๆน้อยๆไม่กี่ชนิด เมื่อเจ้าตัวเล็กอ้าปากก็เอ่ยขอเคล็ดวิชาล้ำค่าแห่งชนเผ่า จึงทำให้กลุ่มคนหน้าดำทะมึงทึงขึ้นมาทันที จะตอบปากรับคำได้อย่างไรกัน แต่ละคนล้วนมีใบหน้าเรียบนิ่งในตาเย็นเยือกอย่างเปรียบไม่ได้ เอ๊ะ ท่านทั้งสองแลดูไม่เก่งกาจอะไร ข้ายังคิดว่าจับปลาใหญ่ได้เสียอีก เจ้าตัวเล็กถอนหายใจย่อตัวนั่งลง มองดูคนทั้งสองใต้ฝ่าเท้าด้วยลักษณะเปี่ยมด้วยความขมขื่น ลักษณะเช่นนี้วาจาแบบนี้ทำให้ผู้คนต่างจ้องมองกันอย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออก และผู้มีศักดิ์สูงใต้ฝ่าเท้าของเขาขุ่นเคืองอกเจียนแตก อัปยศอดสูอย่างที่สุด ต่อมาเจ้าตัวเล็กเคลื่อนไหวอย่างชำซองคล่องแคล่วเป็นอย่างมาก ลูบขึ้นลูบลงเริ่มทำการปล้นชิง กิริยาเหล่านี้ทำให้ผู้คนมองจนตาเหลือกปากอ้ากว้าง ยายจึงคล่องแคล่วปานนี้ ผู้ใดเป็นเหยื่อกันแน่มองอย่างไรก็เห็นว่าเจ้าเด็กหัวขนกำลังปล้นชิง เจ้าชายทั้งสองโกรธจนตัวสั่น พวกเขามีศักดิ์สูง ส่งเพียงใดไม่มีผู้ใดไม่เคารพยำเกรง ตอนนี้ผลปรากฏว่าถูกคนรีดไถทำการปล้นชิง พลุบ หนึ่งในชายชรากระอักเลือดหมดสติไปเสียแล้ว พวกเจ้ายากจนเสียจริงใยออกจากบ้านไม่พกอาวุธล้ำค่ามาด้วยเล่า แม้แต่ท่านลุงแผ่นหยกกลมเองก็เช่นกัน เจ้าตัวเล็กพึมพำ ไกลออกไปฝูงชนต่างงุนงง สามารถสำแดงอาวุธล้ำค่าได้ในโลกแห่งความว่างเปล่าจะต้องไม่ธรรมดาเป็นแน่ หากไม่มีปัญหา ผู้ใดจะนำมันมาด้วยเล่าหากพลาดพลั้งเสียหายจะทำอย่างไร หากอาวุธล้ำค่าสูญหายในโลกแห่งความว่างเปล่า อย่างนั้นในโลกแห่งความเป็นจริงก็เท่ากับสูญเสียจิตวิญญาณแห่งอาวุธ อานุภาพถดถอยนานวันเข้ามันจะกลายเป็นวัตถุธรรมดาได้ ที่ไม่ไกลมากนักลงแผ่นหยกกลมใบหน้าทะมึงทึงใยจึงเอาเขาไปใส่รวมกับแผ่นหยกกลมอย่างสิ้นเชิงเช่นนั้น ในสายตาของเด็กคนนั้นตัวเองกับสิ่งของแวววาวชิ้นนั้น ขีดเครื่องหมายเท่ากับไว้อย่างนั้นหรือ ลูกเอ๋ยพอได้แล้ว ชายวัยกลางคนเอ่ยปากบนศีรษะ ปรากฏพลังปราณกลายเป็นดอกไม้ใหญ่แน่นขนาดเต็มท้องฟ้า รายล้อมด้วยสายฟ้าอันน่ากลัวตามมาด้วยเสียงดังกึกก้อง อีกสองคนที่เหลือก็มีแววตาเย็นเยือกเช่นกัน ปรากฏอักขระขึ้นภายนอกร่างกายทำให้แผ่นดินสั่นไหวราวกับทายาทอสูรบรรพกาลยิ่งใหญ่สองตนยืนอยู่ตรงนั้น ทางด้านของสามคนนี้ไพร่ฟ้าเหล่านั้นอเรนทนไม่ไหวอยู่นานแล้ว อยากจะลงมือพร้อมกัน กำจัดเจ้าเด็กหน้าชังคนนี้อย่างรวดเร็ว คิดว่าข้ากลัวพวกท่านอย่างนั้นหรือ หากไม่ให้เคล็ดวิชาแก่ข้าอย่าคิดจะพาคนกลับไป เจ้าตัวเล็กกล่าว จัดการมัน ผู้นำวัยกลางคนเอ่ย ปากเขาเปิดปากพ่นแสงสีฟ้าจำนวนมากราวกับเปลวไฟ เสมือนกระแสไฟส่งเสียงดัง แปลบปลาบ ยับยั้งเจ้าตัวเล็กไว้หมายลบล้างอานุภาพของพัดล้ำสีแดงในมือของเขา ทว่าสิ่งที่ทำให้ผู้คนตกใจจนสะดุ้งโหยงคือ เด็กคนนั้นแปลงขนวิเศษสิบแปดเส้นให้ใหญ่เท่าฝ่ามือเก็บเข้าไปในอก จากนั้นหิ้วปีกทั้งสองใต้ฝ่าเท้าขึ้น โบกไปมาแทนอาวุธสงครามมุ่งไปสังหารคนเหล่านั้น ระวังคนกลุ่มหนึ่งขว้างหนูหวงของ เจ้าเด็กเวรคนนี้ชั่วช้าเสียจริง กวัดแกว่งสองคนนั้นราวกับกังหันลม เกิดเสียงลมพัดดังโฮกฮาก ชี้ทิศตะวันออกฟาด ทิศตะวันตกฟาด ทิศใต้ชี้ทิศเหนือเปลี่ยนแปลงมากครั้งยากจะคาดเดาเป็นระเบียบแบบแผน ข้าจะอกแตกตายแล้ว พลุบ อีกคนก็พ่นเลือดเต็มปากสลบเหมือดไป เมื่อตาไม่เห็นหัวใจก็ไม่วุ่นวายน้อมรับการเหวี่ยงไปมาของเจ้าตัวเล็กหมายใช้พวกเขาแทนอาวุธสงครามอย่าไปสนใจอะไรมากมายหากได้รับบาดเจ็บจริงๆให้พวกเขาพักฟื้นในโลกแห่งความเป็นจริงไม่กี่เดือนแล้วกันชายวัยกลางคนทั้งสามกล่าวล้วนระเบิดกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวฆ่ามันกลุ่มคนพุ่งเข้ามาเคล็ดวิชาล้ำค่าส่องแสงแปลบปลาบอักขระผนึกกำลังที่แห่งนี้กลายเป็นทะเลแห่งแสงท่วมท้นบริเวณนี้พลุบแขนของผู้มีอิทธิพลในมือซ้ายของเจ้าตัวเล็กถูกสายฟ้าสาดจนขาดเลือดชุ่มโชกเขาเจ็บปวดจนได้สติคำรามด้วยความโกรธไม่ขาดสายท่านผู้เฒ่าพวกข้ามิได้ตั้งใจโปรดภัยแก่ข้าคนกลุ่มนี้หวาดหวั่นเล็กน้อยไม่กล้าลงมือเจ้าตัวเล็กไม่สนใจใยดีทำการสังหารครั้งใหญ่กวาดตามองข้างหน้าร่างกายทั้งสองในมือแข็งแรงทนทานฟาดผู้คนเหล่านี้จนร่างกายฉีกขาดปลิวว่อนชุ่มโชกไปด้วยเลือดหากก่อสงครามหากสู้อย่างเอาเป็นเอาตายต้องเกิดความระทมทุกข์เป็นอย่างยิ่งบนพื้นมีคนหมอบคลานอยู่เป็นกองล้วนเป็นของกำนันของเจ้าตัวเล็กเขาเหวี่ยงคนที่แขนขาดหมดกำลังต่อสู้เข้าด้วยกันทางด้านคนสองคนในกำมือเหลือเพียงร่างกายครึ่งซีกร้องโหยหวนไม่หยุดหย่อนหากเป็นเช่นนี้ต่อไปจะต้องตายอย่างปราศจากข้อกังขาสุดท้ายถูกเขาเหวี่ยงลงในกองคนที่แห่งนั้นราวกับกองซากศพแม้ผู้คนยังมีชีวิตอยู่แต่เลือดหลั่งไหลรวมกันเป็นแม่น้ำสายเล็กๆภาพเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวทำให้คนอยากอาเจียนอย่างทนไม่ได้นับว่าโชคดีที่อยู่ในโลกแห่งความว่างเปล่าต่อไปหากมีเวลาพักฟื้นเพียงพอก็สามารถคืนสู่สภาพเดิมได้มิเช่นนั้นการสังหารเช่นนี้น่ากลัวเกินไปมือดีมากมายของชนเผ่าจะถูกกำจัดสูญเสียมหาศาลไอเวนดินแดนขั้นต้นสำแดงได้เพียงพละกำลังขั้นแปรผันโลหิตผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งโมโหโทโสทว่าในใจกลับพรั่นพรึงเด็กฝั่งตรงข้ามคนนั้นก็อยู่ในขั้นแปรผันเลือดต่อสู้กับพวกเขาเพียงลำพังนี่เป็นอานุภาพอย่างไหนกันนะหากเล็ดรอดออกไปเกรงว่าคงมีคนไม่มากเชื่อเรื่องนี้อย่างไรก็ตามมีผู้คนในเหตุการณ์มากมายเห็นกับตานี่เป็นความจริงอย่างไม่ต้องสงสัยผู้คนล้วนตะลึงอ้าปากค้างต่างมองพลาดไปเด็กทึ่มคนนี้ร้ายกาจมากยั่วเย้าไม่ได้ไม่นานนักตรงหน้าเหลือเพียงผู้มีอิทธิพลสามคนล้วนเต็มไปด้วยบาดแผลรอยเลือดเปรอะเปื้อนพวกเขาเป็นบุคคลระดับไหนเพียงคำรามก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สะเทือนไปทุกทิศวันนี้กลับต้านทานเด็กคนนี้ในดินแดนขั้นต้นไม่ได้หากพูดออกไปคงถูกหัวเราะจนฟันหลุดร่วงฝูงชนตะลึงงันมันพิสูจน์ได้ว่าหากทุกคนล้วนอยู่ในขั้นแปรผันโลหิตผู้คนแห่งชนเผ่าใหญ่ที่ปรากฏตัวขึ้นมิใช่คู่ต่อสู้ของเด็กคนนั้นแม้เพียงคนเดียว นี่บ่งบอกอะไรดาวรุ่งใหม่ถือกำเนิดอัจฉริยะผู้มีพรสวรรค์อันฟ้าประทานอีกหนึ่งคนปรากฏตัวขึ้นแล้ว เจ้าหนูเจ้าทำเกินไปแล้วทำร้ายคนในชนเผ่าของข้านับไม่ถ้วน เจ้ายังจะทำต่อไปหรือ ชายวัยกลางคนเริ่มหมดความอดทนหรือจะต้องร้องขอความช่วยเหลือจากชนเผ่า ใช้พละกำลังทั้งหมดของชนเผ่ามาลงทัณฑ์เด็กคนนี้อย่างนั้นหรือ ผู้คนกว่าหนึ่งร้อยชีวิตต่างล้มกองกับพื้นแล้วเหลือเพียงพวกท่านสามคน เข้ามาหมอบคลานไปพร้อมกันเถิด เจ้าตัวเล็กเผยฟันเล็กขาวสะอาดเป็นปีศาจร้ายในสายตาของผู้คนอย่างแท้จริงเสียงโครมดังขึ้นแม้อักขระของพวกเขาจะท่วมท้นท้องฟ้าแม้กลิ่นอายของพวกเขาจะน่ากลัว แต่อย่างไรก็อยู่ในขั้นแปรผันโลหิตเจ้าตัวเล็กโจมตีอย่างอิสระ ด้วยท่วงท่าราวกับไร้ศัตรู ปังหนึ่งฝ่ามือฟาดออกไปแสงสว่างก็ลอยออกมาทะลวงแผ่นหลังของชายวัยกลางคนจนเห็นทะลุไปด้านหน้า เลือดไหลพรั่งพรูล้มกองลงไปในกองคน จากนั้นเขาก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างดุดันหนึ่งเท้าถีบอักขระที่ท่วมท้นท้องฟ้า กวาดสายตามองขาคู่นั้นของเขาเสียงแควกดังแว่วมา ทำให้กระดูกขาของหักเกิดเสียงร้องหดหู และร่วงลงบนกองคนเช่นกัน คนสุดท้ายคิดหลบหนีพุ่งตัวออกไปไกลขนนกในมือสว่างวาบขนนกวิเศษหนึ่งเส้นลอยขึ้นขยายใหญ่ขึ้นนับสิบกว่าจิ้ง สิ้นเสียงดังผลุบทำให้ขาข้างหนึ่งของคนนั้นกลายเป็นเถ้าถ่านหล่นร่วงลงมา ชั่วพริบตากองทัพคนของชนเผ่าใหญ่ถูกถอนรากถอนโคนกลายเป็นเชลยศึก เอ๊ะไม่สิยังมีอีกคนนี่นาเจ้าตัวเล็กควบคุมขนนกสีแดงส่งเสียงดังชริงฟาดชายหนุ่มซึ่งหลบซ่อนอยู่ที่ไกลๆจนคว่ำเลือดพ่นออกจากปากลากเอาตัวมาขอบคุณน้ำใจท่านท่านมีนามว่าอะไรได้ยินว่าเป็นน้องชายของท่านชายชื่อหวิน มีเพียงท่านที่มอบอาวุธล้ำค่าแก่ข้าพวกเขาทั้งหมดยากจนเหลือเกินเจ้าตัวเล็กกล่าวพลุบชายหนุ่มคนนี้พ่นเลือดออกมาคำใหญ่หมดสติไปพร้อมกับความโกรธแค้นและบาดแผล คนทั้งหมดต่างตะลึงพรึงเพริดด้านหน้าโอ่อ่าเป็นอย่างมากเป็นภูเขาร่างกายหนึ่งลูกกองจากมือดับนับร้อยชีวิต กองทัพจากชนเผ่าใหญ่ที่มาเยือนที่นี่ล้วนกลายเป็นเชลยศึก เจ้าตัวเล็กก้าวไปข้างหน้าดวงตาเป็นประกายเอ่ยวาจาอันทำให้กลุ่มคนเจ็บปวดรวดร้าวว่า ของรางวัลหนึ่งกองยอดเยี่ยมกว่าคนสองคนใช่ไหมใครในพวกเจ้าจะไปส่งข่าวล่ะเอาเคล็ดวิชาล้ำค่ามาแลกตัวคน ท่านนี่แหละไปบอกกล่าวแก่ชนเผ่าของท่านบอกว่าข้าชอบอาวุธล้ำค่าที่สุดและชอบเคล็ดวิชาล้ำค่าเช่นกันข้ายินดีจะนั่งหารือกับพวกเขาเป็นอย่างยิ่งเจ้าตัวเล็กชี้มือไปยังชายหนุ่มคนหนึ่งหมายให้เขาไปส่งข่าว พลุบคนกลุ่มหนึ่งกระอักเลือดโกรธแค้นเจียนไม่ไหว เจ้าตัวเล็กนั่งอยู่บ้านก้อนหินใหญ่ นั่งเท้าค้างจ้องพวกเขาเขแมงเพื่อป้องกันการหลบหนี ดวงตาโตคู่นั้นฉายแววเจ้าเล่ห์ราวกับกำลังจ้องมองของล้ำค่ากองหนึ่งด้วยท่าทีโลภโมโทสัน ไกลออกไปผู้ชมสงครามเหงื่อการหลั่งริน ไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดีเด็กคนนี้ช่างชั่วร้ายเสียจริง เมื่อครู่คนมากมายคิดว่าเขาเลอะเลือน ไม่เข้าใจอะไรเลย ตอนนี้ฝูงชนต่างเหลือกตาเจ้าคนหลอกลวง เจ้าโจรผู้ร้ายปีศาจร้าย เจ้าตัวเล็กพลิกไปพลิกมามองดูพัดขนนกสีแดงในมือ รักจนไม่อยากปล่อยมือ เขามองออกว่าวัตถุมีค่าชิ้นนี้หายากนัก เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นขนของทายาทอสูรก็เป็นได้ เมื่อข้าได้ขนนกสีแดงมาแล้ว อาวุธล้ำค่าของชนเผ่าท่านจะขาดหายไปเป็นครึ่งใช่หรือไม่ เจ้าตัวเล็กเอ่ยถาม ผู้คนเจ็บปวดรวดร้าวต่างฮืมฮัมเสียงเย็นไม่ให้คำตอบ ทันใดนั้นเจ้าตัวเล็กจู่โจมสำแดงขนนกสีแดงในมือสะบัดเบาๆ สายฟ้าแปลบปลาบเปลวเพลิงสีแดงท่วมท้น ท้องฟ้าลุกท่วมกลุ่มคนทางทิศตะวันออก แข็งแกร่งมาก นี่เป็นวัตถุล้ำค่าที่สุด หากได้ขนนกในโลกแห่งความเป็นจริงมาก็จะดียิ่งขึ้นไปอีก เจ้าตัวเล็กดวงตาเปี่ยมด้วยดวงดาวเล็กๆ เจ้ากำลังทำอะไร เจ้าเด็กติดนม พวกข้ามิได้ยั่วยุอะไรเจ้าเลยใหญ่ จึงต้องโจมตีข้าเล่า กลุ่มคนทางตะวันตกคำรามด้วยความโมโห ต่างพากันร้องเสียงดัง กระแสสายฟ้าคำรามเปลวไฟสีแดงท่วมท้น ท้องฟ้า พวกเขาประสบกับการโจมตีที่น่ากลัวอย่างยิ่ง อานุภาพของอาวุธล้ำค่าชิ้นนี้ร้ายแรงนัก มีอิทธิฤทธิ์วิเศษยากจะต้านทาน เฮ้ยอย่าคิดว่าพวกท่านไม่ลงมือแล้วข้าจะไม่รู้ เดิมทีพวกท่านจ้องข้าเขแมง หากมิใช่เพราะคนเหล่านั้นเคลื่อนไหว พวกท่านเองก็ลงมือแล้ว เจ้าตัวเล็กกล่าว เขาควบคุมพัดล้ำค่าแสงสีแดงโชติช่วงแผ่เผาคนเหล่านี้จนได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่กลับมิได้รับอันตรายถึงชีวิตมิได้กลายเป็นเถ้าถ่าน มีคนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ไม่กี่คน ปรารถนาจะหลบหนี แต่พัดล้ำค่าในมือของเจ้าตัวเล็กโบกสะบัดไปมาไม่หยุด ช่างเป็นอานุภาพสถานฟ้าเสียจริง บวกกับเขาร่ายเคล็ดวิชาล้ำค่า นี่แห่งนี้มีอัครกะพริบเต็มไปด้วยเสียงเทพเจ้าราวกับเปิดสวรรค์ สุดท้ายคนเหล่านี้ถูกกำราบจนสิ้นกองคนปรากฏขึ้นอีกกอง โครม เจ้าตัวเล็กลงมืออีกคราโบก พัดล้ำค่าไปอีกฟากหนึ่งสัญญาณควันพวยพุ่งเป็นระลอก ไอเลือดปะทุขึ้นฟ้าแลบแปลบปลาบสายฟ้าคำราม อีกสถานที่หนึ่งมีเปลวไฟสีแดงลุกท่วมอีกหน เจ้าทำอะไรคนเหล่านั้นคำรามด้วยโกรธเกรี้ยว ปล้นชิง เจ้าตัวเล็กตอบ กำเริบเสิบสารเจ้ารู้ไหมว่าเล่นอยู่กับใคร ปกติไม่มีผู้ใดกล้าโจมตีข้า เจ้ามีสิบชีวิตก็ไม่พอให้ข้าสังหาร คนกลุ่มนี้เดือดดาล พวกท่านก็จับตามองค์ข้าเช่นกัน มิใช่หรือ อยากช่วงชิงกระดูกล้ำค่าของข้า ทำร้ายข้า ตอนนี้ข้าตัดสินใจจะปล้นชิงพวกท่านก่อน เจ้าตัวเล็กกล่าว สงครามใหญ่ปะทุขึ้น แม้คนกลุ่มนี้จะแข็งแกร่งมาก แต่ในดินแดนขั้นต้นและขั้นแปรผันโลหิต ไม่มีผู้ใดขัดขวางเจ้าตัวเล็กได้ แม้คนมากก็ไร้ประโยชน์พัดล้ำค่าในมือร้ายกาจเกินไปแล้ว สุดท้ายกองทัพทั้งสี่ทิศปราชัย ล้วนมาจากชนเผ่าใหญ่ ปรากฏภูเขามนุษย์ขึ้นสี่ลูกเหล่าผู้ชมมองดูจนตะลึงพรึงเพริด โอ้สวรรค์ข่าวใหญ่เชียวละข่าวสะเทือนวงการเด็กคนหนึ่ง จัดการตระกูลทั้งสี่จนเรียบ เมื่อผู้คนได้สติต่างพากันอุทานด้วยความตกใจ เจ้าตัวเล็กกล่าวด้วยดวงตาสุกใสแวววาวว่า ให้คนของชนเผ่าเจ้านำเคล็ดวิชาล้ำค่ามาไถ่ตัว ข้าเจราจาด้วยง่ายที่สุด เพียงเคล็ดวิชาล้ำค่าดี พออาวุธล้ำข้างโดงามแล้วล่ะ ก็ข้าก็จะไปเอง ฝูงชะนอกสั่นขวัญ แขวนเด็กคนนี้ช่างใจกว้างเสียจริง นี่เขาจะนั่งเฝ้าดินแดนขั้นต้นทุ่มเทแรงกายทั้งหมดกับชนเผ่าทั้งสี่หรือ อาคอนผู้เฒ่าวิหกลุงแผ่นหยกกลม พวกท่านสอบหาภูเขาลูกนั้นพบแล้วหรือยัง หนึ่งย่างก้าวเหยียบยอดเขามิใช่หรือข้าจะทำลายสถิตินั่นเสีย เจ้าตัวเล็กตะโกนถามคนเหล่านี้ เมื่อคนเหล่านี้ได้ฟังขนก็ลุกชั่นเกลียวกราว เจ้าหนูคนนี้มิใช่คนธรรมดาฟาดมือดีแห่งตระกูลจนล้มพับลงโดยลำพัง เรื่องนี้ยังไม่จบใยจะก่อเรื่องอีกแล้ว ในขณะนี้เองแผ่นศิลาก็ปรากฏขึ้น ด้านบนมีอักษรหนึ่งบรรทัดส่องแสงเจิดจ้าแปลบปลาบพร่างพรายเป็นอย่างมาก นี่มีความยุติธรรมอยู่หรือสร้างสถิติใหม่อีกแล้วหรือ ปล้นชิงมากที่สุด ฝูงชนตกตะลึงจากนั้นส่งเสียงเซ็งแซ่บนแผ่นศิลาปรากฏตัวอักษร เจ้าตัวเล็กปล้นชิงคน ห้าร้อยหกสิบสาม คนภายในระยะเวลาอันสั้นด้วยตัวคนเดียว สร้างสถิติปล้นชิงมากที่สุดในดินแดนขั้นต้น ฝูงชนตาพร่ามัวอย่างนี้ก็ได้หรือแลดูมิได้โดดเด่นมากนัก แผ่นศิลาสว่างว่าปรากฏหัวข้อให้เจ้าตัวเล็กเขียนเพิ่มเติม เขาขีดขีดเขียนเขียนตัวอักษรลงไปว่า พรสวรรค์อันปราดเปรื่องมากด้วยคุณธรรม มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่ายายจึงเป็นเจ้าคนนี้อีกแล้ว นี่มันสถิติอะไรน่ะปล้นชิงมากที่สุด พรสวรรค์อันปราดเปรื่องมากด้วยคุณธรรม สมองข้าเพี้ยนไปแล้วหรือ นี่เป็นเจ้าเด็กเหลือขอจากที่ใดกัน การปล้นชิงกลายเป็นเรื่องมีคุณธรรมเสียแล้ว เขาทำเรื่องไม่น่าให้อภัยอันใดอีก เกิดเสียงเอะอะโวยวายไปทั่วแผ่นดิน ผู้คนมากมายไม่เข้าใจ สาปแช่งพลางให้คนไปสืบข่าวคราว ปล้นชิงคอควาย นอหนู ห้าศูนย์ศูนย์ กว่าคน อีกทั้งยังใช้วิธีคุกคามเพื่อแย่งชิงตระกูลทั้งสี่หรือ ช่างไม่น่าให้อภัยอย่างแท้จริง เด็กหัวขนนี่โผล่มาจากไหน เขาอยากขัดบัญชาสวรรค์หรืออย่างไร เสียงดังอึกกระทึกคึกโครมไปทั่วโลกแห่งความว่างเปล่า โหมคลื่นลูกใหญ่แม้จะเป็นผู้คนที่อยู่ในดินแดนสวงสวรรค์ขั้นสูงกว่าเหล่านั้น ล้วนอยากจะไปดินแดนขั้นต้นสักครา นี่เป็นเด็กเวรอย่างไหนกันแน่ยายจึงเอาแต่สร้างสถิติที่อัปยศเช่นนี้